เราทั้งหมดมีกี่คนนะคะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองโอเคครบแล้วนะคะครบแล้วต่อไปนี้นะผมจะแนะนำไข่มุกน้ำจืดเลี้ยงยังไงนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่นี่นะครับผมชื่อหยกครับอ่ะชื่อหยกครับอ่ะโอเคหยกผู้ชายนี่หยกนะ <laughs> โอเคนี่เป็นหอยน้ำจืดนะหอยมาจากนั้นบาราชวังฤดูร้อนทะเลสาบคุนหมิงที่ยีเหอหยวนเคยไปยีเหอหยวนหรือยังคะ
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วยังเหรอวะยังไปมาแล้ว
วันนี้
วันนี้เดี๋ยวใช่ไหม ยังใช่ไหมอ๋อพี่ไปมาแล้วไม่ได้มาด้วยกันแล้วครับ
ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนนะคะ
<laughs> ยี่เหอหยวนนะยี่เหอหยวนนะครับมีทะเลสาบใหญ่ๆนะครับเป็นบาราชวังฤดูร้อนนะครับแล้วฤดูร้อนนะซูชิไทเฮานะก็อยู่ที่นั้นนะครับมีเย็นๆนะครับมีทะเลสาบใหญ่ๆนะครับนะคนนี้เป็นพนันซูซีนะครับอันนี้เป็นลูกถ่ายนะอันนี้เป็นหน้าตาจริงๆเป็นอย่างนี้นะครับมีกล้องแล้วนะเมื่อก่อนนี้นะครับเขาเจ็ดสิบเก้านะครับแล้วมีกล้องแล้วนะครับแล้วนี่เป็นลูกถ่ายจริงๆนะซูซีไทเฮานะแล้วเขาใส่ไข่มุกเสื้อนี้นะเป็นไข่มุกนะครับ ขาวๆนี้นะครับอ่ะอันนี้เป็นมุกน้ำจืดนะครับแล้วมุกน้ำจืดนี้นะมาจากบาราชวังฤดูร้อนนะครับเป็นหอยน้ำจืดนะครับแล้วอยากดูหอยน้ำจืดเป็นอายุเท่าไหร่แล้วครับต้องดูยังไงนะมีคนรู้จักไหมครับ ไม่รู้จักหรอดูเบนนี้วงวงนี้นะ คนจริงเรียกว่ารอยดินกานะครับนะหนึ่งวงก็ดินกานะหนึ่งวงก็หนึ่งปีนะครับนะดู
วงคือวงตรงไหนคะ
หนึ่ง วงนี้วงนี้นะหนึ่งใช่ครับวงใหญ่นี้นะครับหนึ่งสองสามสามวงนะครับหอยเป็นแล้วอายุสามปีแล้วนะครับสามปีแล้วแต่ว่าน้องหอยเลี้ยงสามปีนะข้างในไข่มุกเป็นยังเล็กๆยังทำเป็นเครื่องประดับไม่ได้หอยต้องเลี้ยงถึงนะเจ็ดปีครึ่งใบนะครับเจ็ดปีแล้วข้างในไข่มุกจะได้เม็ดใหญ่เม็ดกลมจะเอาทำเป็นเครื่องประดับได้แล้วไข่มุกเล็กๆทำเป็นเครื่องประดับไม่ได้ทำเป็นอะไรได้มีคนรู้จักไหมครับ
เอาวงใหญ่นี่ใช่ไหมคะ ทำครีมทำครีม
ครีมไข่มุกมีคนเคยใช้ใช่ไหมเคยซื้อเจเล้งหรอคะ <laughs> ครีมไข่มุกในเมืองไทยร้านเจเล้งก็มีขายแต่เจเล้งก็ของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับเขาก็ซื้อที่นี่เหมือนกันนะครับแล้วก่อนไปข้างในเป็นลองใช้รู้สึกว่าถูกใจนะซื้อที่นี่ถูกกว่าเจเล้งสองเท่านะครับแล้วผู้ชายมีแฟนเยอะมีกิ๊กเยอะน่าซื้อที่นี่น่าขายสองนะอ่า
มองมองมองถูกคนเลยนี่นะแหม
มีแฟนเยอะนะ <laughs> ถูกใช่ไหม
มองหน้าถูกคนเลย
ใช่ไหมถูกใช่ไหมอ๋อ นะ
แม่ก็รอจีบ
นะเดี๋ยวเอาฝากเป็นฝากกินนะ
แหมมองหน้าถูกคน
นะอันนี้นะเบียงไข่มุกนะนะสามบีนะตัวนี้นะสามบีไข่มุกเบนนี้นะคะสามบีแล้วนะครับอันนี้นะไข่มุกเบนยังเล็กๆแล้วสามบีไข่มุกเบนนี้นะคะข้างในเป็นอย่างนี้ใกล้ๆเป็นอย่างนี้นะไข่มุกเป็นเล็กๆนะคะเป็นเล็กๆใช่แล้วมุกเล็กๆนี้นะทำเป็นเครื่องประดับไม่ได้นะคะมุกนี้ต้องส่งไปที่โรงงานผมเป็นผงจับได้นะคะอันนี้นะมุกกินได้แต่นะกินหน้านี้กินอ่า
เอาหลายเม็ดไปเลยติ อันนี้สามปีเหรอ
อันนี้นะเป็นสามบีแล้วไข่มุกแล้วตัวนี้นะครับไข่มุกเลี้ยงถึงหกปีแล้วนะครับหกปีแล้วนะเจ็ดปีแล้วใกล้ๆเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้ใช่จะได้เม็ดใหญ่แล้วนะใช่ไหมอันนี้ได้ได้เม็ดใหญ่เลยนะครับอันนี้เม็ดใหญ่นะแต่ว่านะตัวหนึ่งนะมีไข่มุกยี่สิบกว่าเม็ดมุกน้ำจะเป็นอย่างนี้นะ
ถ่ายรูป
เลี้ยงหอยไข่มุกเป็นเกิดเองเป็นธรรมชาตินะครับแล้วหอยตัวนึงนะมีสิบถึงสามสิบเมตรนะครับแล้วมุกน้ำจืดเหมือนกันเป็นตัวนี้นะเลี้ยงทองหกปีแล้วแต่มีไข่มุกยี่สิบกว่าเม็ดไม่ใช่ทงเม็ดก็ทำเป็นเครื่องประดับได้นะแล้วอันนี้นะมีแค่เก้าสิบเอ่อมีมีห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ค่ะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใกล้ๆนะเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เราก็ต้องส่งไปที่โรงงานผมเป็นผงไข่มุกทำไมนะไข่มุกน้ำจืดนะข้างในไม่ต้องใส่ทรายไม่ต้องใส่พลาสติกใส่เป็นหอยข้างในแล้วไข่มุกได้มาได้ออกมานะก็คือไม่ค่อยกลมนะไข่มุกยิ่งกลมจะยิ่งดีนะครับเป็นอย่างนี้ไม่ค่อยกลมนะครับไข่มุกนี้ต้องทำเป็นเครื่องประดับไม่ได้ส่งไปโรงงานผมเป็นผงไข่มุกแล้วทำเป็นครีมไข่มุกนะครับอันนี้เป็นมุกน้ำจืดนะครับแล้วมุกเสาสีก็ไม่เหมือนกันนะมุกเสาสีมุกทะเลมีแค่เม็ดเดียวเองนะครับมีไข่มุกหนึ่งเม็ดอะไร
หรือบทปะ ครับบทมุก
มีไข่มุกหนึ่งเม็ดนะอย่างนี้ไม่ได้พี่ครับ อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้นะคุณพี่นะครับเป็น
อะไร
อันนี้นะเป็นมุกน้ำจืดนะเราเมื่อกี้ดูนะมีสีชมพูใช่ไหมครับเม็ดนี้เหมือนเม็ดนี้เป็นสีชมพูนะมุกน้ำจืดมีสีธรรมชาตินะมีสีสีนะคะมีสีขาวสีดำสีชมพูกับสีม่วงนะอันนี้เป็นมุกน้ำจืดสีธรรมชาติสีสีนะครับใช่มุกน้ำจืดสีธรรมชาติสีสี แล้วดูไข่มุกของแท้ของปลอมดูพี่เอาเส้นนี้เป็นของปลอมค่ะนี่ต้องรู้จัก ใช่
เฮ้ยเออ
นะใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วหยิบได้เป็นของแท้นะครับอันนี้เป็นของปลอมนะอันนี้ดูไข่มุกของแท้ของปลอมดูยังไงมีคนรู้จักไหมคะ
อะไร อะไรของแท้ อ่า
ไม่ค่ะ
กัดกับฟันนะครับพี่อย่างนี้นะเดี๋ยวก่อนนะคุณพี่เอาไปเส้นหนึ่งนะคุณพี่ก็ลองกัดกัดกับฟันดูซิแล้วเรื่องเรื่องพี่ก็เอาใบมาเอาใบแล้วค่ะแล้วรู้สึกสัสๆนะครับเอาไหมเรื่องเรื่องเป็นของปลอมแล้วรู้สึกสัสๆเป็นของแท้นะคะแล้วถูแล้วรู้สึกสัสๆนะพี่ก็เอาไปนะคะใช่
คนแล้ว
เราเอากัดมาหลายคนอย่างเงี้ยโอ้
ถูได้แต่ว่านะเป็นอย่างนี้ถูโอเคนะแต่ว่าถ้าถูกับฟันนะฟันต้องเป็นของแท้นะของปลอมถูแล้วก็เรื่องเรื่องเท่ากันนะครับนะนะแต่ว่านะคนพี่เป็นอย่างใช่แต่ว่านะคนพี่เป็นอย่างนี้นะเอาไข่มุกสองเม็ดเป็นถูกันได้อย่างนี้นะเอาไข่มุกสองเม็ดถูกันนะถูแล้วรู้สึกสัสๆเอาอย่างนี้จับไว้สองเม็ดครับพี่จับไว้สองเม็ดแล้วอย่างนี้ถูกันพี่ล้างมือครับล้างมือล้างมือล้าง
หลายทั่วแล้ว
โอ้นี่สากของแท้นี่โอ้หลอกกันนี่
มือล้างมือล้างมือ นะอันนี้นะมีผงไข่มุกออกมานะเห็นไหมมีผงไข่มุกออกมาถูแล้วมุก
อ๋ออันนี้ของแท้
ของแท้จะมีผงไข่มุกออกมาถูแล้วรู้สึกสัสๆจำไว้สองเม็ดจำไว้สองเม็ดจำไว้ถูอย่างนี้นะถูสองเม็ดนะครับนะอันนี้ถูการถูการใช้แรงไม่เป็นไรนะครับแล้วถูกันนะมีผงอันนี้ดูนะ
อ๋อ จากดูไว้เส้นไหนแท้เส้นไหนปลอม
เอา
ใช่นี่ดูชัดกว่านะครับนะ
โอ้ออกอยู่ออกอยู่ อันนั้นออกอยู่
ของไข่มุกของไข่มุกนะครับชัดกว่านะ
ว่าอยู่ก็เป็นบ่ค่อยเห็นโอ้นี่ไงออก
ของไข่มุก ใช่ของไข่มุกนะครับ
ไปเมืองไทยแป๊บหนึ่ง
ใช่ไปเหมือนกันด้วยนะ
อันนี้ของปลอมใช่ไหม
แล้วจะรู้
นั่นของปลอมใช่ครับเส้นนี้เป็น
อันนี้ของปลอม
แม่
ของปลอมถูกแล้วก็เรื่องเรื่องนะถูกแล้วพูดเล่นกันพูดเล่นกันพี่กัน
เอา อ้วนไม่เล่นกันเลย
นะ ไม่เล่น พูดเล่นไม่ได้ใช่ไหมโอเคแต่ว่านั่นเป็นของปลอมนะเหมือนกันเมื่อกี้เส้นเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้อันนี้เนี่ยถูกแล้วก็รู้สับเป็น
อ๋ออันนี้นี่ อันนี้อันนี้เป็น ของแท้ใช่ไหม
อันนี้อันนี้
แต่ของปลอมมันจะกลมมากกว่า
ของแท้ใช่ อันนี้ของแท้ของแท้ของแท้พี่จับไว้สองเมตรใช้เลนถูไม่เป็นไรจับไว้จับไว้สอง
น่ะของกลมของ
ของแท้อันนี้อันนี้
เมตรถูสองเมตรก็โอเค
กลมดิกเลยของปลอมอ่ะ
อันนี้ของแท้นี่ของแท้
ใช่ อันนี้เป็นของแท้อย่างนี้นะถูแล้วก็มีผงไข่มุกออกมาแต่ไม่ต้องห่วงนะถูแล้วนะคะมุกไม่เสียไม่มีตำหนินะคะแต่จำไว้นะถูสักครั้งสองครั้งพอนะถูบ่อยๆก็ไม่ได้นะคะถูบ่อยๆก็หายไปเลยนะคะใช่
เล็กเล็กเล็ก
ใช่ใช่อันนี้ถูกการใช่จับไว้ถูกการ
ถามหน่อยได้ไหมคะว่าหอยกินอะไรทำไมถึง
ถูอืม
มันมีผงออกมา
ออกมาเป็น
อันนี้น่ะ
แบบนี้
อันนี้นะเป็นหอยน้ำจืดนะครับแต่จริงๆผมไม่รู้กินอะไรแล้วครับแต่อันนี้นะครับ
แต่สังเกตได้ง่าย อันกลมคักๆ
เออทำไมถึงเป็น
เป็นทิ้งเอาไว้ในน้ำก็โอเคนะครับไม่ต้องเลี้ยงอะไรให้กินนะครับเป็นธรรมชาตินะคะแล้วน้ำข้างในนะคะมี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 เป็นอะไรเยอะนะเป็นสีอะไรนะคะแต่ว่านะอันนี้นะเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะเราก็ไม่รู้เป็นเปลือกมามีกี่สีนะคะแล้วส่วนใหญ่ก็มีสีขาวสีชมพูสีม่วงสีดำจะหายากกว่านะคะสีดำจะหายากส่วนใหญ่นะสามสีนี้สีขาวสีดำสีชมพูนะคะสามสีอันนี้เป็นสีดำจากมุก
เก่ง
หายากเออ
หายากกว่านะคะมุกอ่าอืมโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวก่อนนะกลับผมไปข้างในก่อนนะใบทาครีมไข่มุกก่อนนะคะใบลองทาครีมไข่มุก
ค่ะ
พี่เคหนูอยากได้ไข่มุก
นะคะอ่าโอเคเชิญข้างในนะคะ
หนูอยากได้ไข่มุก
เอาไข่อย่างอื่นก่อนดีกว่าไหม
โอเคพี่ครับทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนพี่ครับทางนี้ก่อนใช่ไหม
สุดยอด
ทางนี้ก่อนนะ
ไข่มุกไข่มุก
เชิญนะครับพี่ครับเชิญทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนนะครับพี่ครับ โอเคเชิญนะครับพี่ครับทางนี้ก่อนนะครับ
แท็กบ้างแท็กบ้างเอ็มหก
ได้
หรือว่าตลอด
ใช้ทาหน้าก็ได้กินผงไข่มุกนะช่วยแก้ร้อนในได้นะคะแล้วพี่สูบบุหรี่ไหมครับสูบบุหรี่เยอะนะกินนี้นะเอ่อชงกับน้ำร้อนน้ำเปล่ากินช่วยพักเคบำรุงตับได้นี่เป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผงลองนะคะนี่นะลองลองกินนะเดี๋ยวก่อนนะคะเป็นผงไข่มุกแล้วนี่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ผงไข่มุกนะผู้หญิงเอาแบบมังหน้าได้ส่งกับไข่ขาวกับน้ำผึ้งมังหน้าแล้วรอสิบห้านาทีล้างออกทำให้หน้าผิวขาวผิวเนียนได้นี่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ผงไข่มุกกินก็ได้ทาหน้าก็ได้นะครับอีกอย่างนึงนะครีมไข่มุกก็คือเมื่อกี้พูดถึงเมืองไทยร้านเจเล้งมีไข่ก็คือนี้ครีมไข่มุกทาหน้าน่าทำให้หน้าผิวขาวผิวเนียนใช้เก้สิวเก้ฝ้าข้างในนั้นมีโสมหลิงจือยาจีนกับดังฉางเช่าอยู่ข้างในครีมนี้เป็นธรรมชาติครับไม่มีสารเคมีนะทกขุงก็ใช้ได้แล้วหนึ่งขวดนะข้างในทำเป็นไม่มีความแพ้นะครีมนี้ไม่มีสารเคมีนะครับหนึ่งขวดข้างในทำเป็นหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดอยู่ข้างในทานั้นมีวิธีทากับช้อนนะเช้าหนึ่งเม็ดกับก่อนนอนเย็นหนึ่งเม็ดสีขาวๆนี้ทาหน้าแล้วเบนเบนนั้นมีสีใสๆกับทองทองนี้นะนี่เป็นว่าหั่นจระเข้กับทองคำแบวนะอันนี้นะเอามาใช้ทาตานี่ใช้เก้โลดินกาเก้ขบดาดำได้หนึ่งกวักพอดีใช้คนเดียวนะใช้ได้เดือนหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วต่อไปนี้นะครับทุกคนล้างมือนะลองใช้เค็มไข่มุกดีกว่านะคะล้างมือนะคะถูแล้วตบเบาๆตบเบาๆได้ซึมเข้าไปนะครับ
มีมีมีทดลองไหมมีทดลอง
ขอนะขอนะ
ตบเบาๆอ่าผู้ชายทาแล้วมีแฟนเยอะๆนะคะลองใช้นะคะอ่าลองทาใช่ ถูแล้วตบเบาๆตบเบาๆได้ซึมเข้าไปนะมีโสมหลิงจือยาจริงนะคะมีกลิ่นโสมหลิงจือยาจริงนะคะถูแล้วตบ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 ได้ซึมเข้าไปนะคะมีกลิ่นโสมหลิงจือยาจริงอยู่ข้างในนะคะอันนี้ไม่มีสารเคมีนะทบคุ้มก็ใช้ได้ถูแล้วตบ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 ได้ซึมเข้าไปนะตบเบาๆตบเบาๆได้ซึมเข้าไปนะคะอืมอย่างนี้นะเค็มไข่มุกเมสีขาวๆนะเราเอาเม้งเนิงเค็มไข่มุกนะคะหนึ่งแม่เค็มไข่มุกเมสีขาวๆนะเอาเม้งเนิงเค็มไข่มุกนะคะเม้งเนิงแล้วใช้กับผงไข่มุกทาทาดูก่อนดูก่อนอันนี้นะเค็มไข่มุกเป็นขาวๆนะเอาเม้งเนิงเค็มไข่มุกพี่อีกข้างหนึ่งค่ะอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอย่างนี้นะเค็มไข่มุกเป็นขาวๆนี่เราเอาเม้งเนิงเค็มไข่มุกนะคะแล้วใช้กับนี้นะผงไข่มุกสองอย่างรวมกันใช้เค็มไข่มุกกับผงไข่มุกรวม
เดี๋ยวลองลองดิ ลองดิลองรับ หันมาดูดิ โชว์ โชว์หน่อย เดี๋ยวมาดูหน่อย ข่าวเทียบกันหน้าเทียบกันหน้า